โอ้พอแล้วพอแล้ว
ควันไม่เดียน่ะ ฮะ
ไม่เมียนไม่เมียน
ไม่ยังไงน่ะ
อ๋อปลาควายตัวเนี้ยโอ้ย
ว้าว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 
มาแล้วครับ
ว้าว ครับวันนี้ครับเรามาเหมาสระ
ครับ ฝากติดตามช่องอนา channel ด้วยนะครับ
เอา เหมาสระ200ครับ เจ๊สูบอยู่วะน่ะ เตียดเถอะวะ
สันนิษฐานไว้มันต้องอยู่ตรงนี้ครับแถวนี้ครับ
นี่ยัง
มันต้องมีปลาควายไง
เขาต้องเปิดทางเข้าไปเห็นบ่เนี่ย
แมน
โอ้ยเห็ดแห้งเด้อโอ้มันยังน่ะคงนี่ที่อันนั้นมันน่ะ
แมนแมนผู้ห้อยมันตัวเนี่ย
โอ้ยเป็นคว้างเลยว่ะ เป็นคว้างเลยครับ
ดูความ
ยังบ่ล่ะ
โอ้พอแล้วพอแล้ว
ควันไม่เดียน่ะ ฮะ
ไม่เมียนไม่เมียน
ไม่ยังไงน่ะ
อ๋อปลาควายตัวเนี่ยโอ้ย
ว้าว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 
มาแล้วครับ
ว้าว
ทีเด็ดของเราครับ ตัวนี้ประมาณ7 ขีดครับ
แล้วขอเมียวดอก
สั้นใหญ่ครับ
โอ้
อายุเนี่ย
มองเก้าคือมองไม่เนาะเนี่ย ว่าเป็นมองเก้าเดียวครับ อันนี้มองไม่
อาจจะมีอีกตัวครับเพราะว่าเห็น เนียงมันแล้วครับ
ว่ามันคว้างของตัวนั้นทันที
โอ้ยหัวพูดละตัว มีหัวยังไง
เอ้าหัวยังไงน่ะ
เฮ้ยนี่ครับนี่ ครับ
โอ้ยเห็นแต่หางเฮ้ยกูว่าแล้วว่าแล้ว
ขึ้นมา
ว่าแล้วยังอยู่มันเหรียญกับมันอยู่
ขึ้นไปขึ้นไป
เสียนี่เด้ เรียบร้อยครับ ขึ้นอีกหนึ่งครับ ปลาคอใหญ่ ปลายังบุ ปวดอ่ะปวดอ่ะปวดอ่ะโอ้โอ้ขวมซะล่ะ
เอาแม่จับได้บ่มันมีน่ะ
โอ้หมานเว้ยไอเนี่ยเออขอท่าขอท่าขอท่าอีนั่งเนี่ย เออเอาเลยเมียบเลยเมียบเลยเมียบมันยังเฮ็ดได้ เนี่ยมันอยู่ลงไว้เออนี่ละเมียบเลยนี่ละสุดยอด แม่นปลาควาตัวนั้นฟอลโล่บ่นั่นน่ะ โลเครื่องสิได้จักบาท150เลยสิ โอ้ยเดี๋ยวอยู่50 บาทอยู่ น้ำมันซื้อบาทน้ำมันเหรอ
ควายชั่วป่าเนี่ย ฮะ
โอ้สูบน้ำฝนตกครับ สูบน้ำฝนตก ตกบนนอกบ้านนะ ฝนตกฝนตก ไก่บกแล้วครับ โอ้โอ้ ไม่ยังไม่ยังเสียไม่ยัง โอ้ ตัวยังไงมันหันคือว่าทายท่านเนี่ยวะ เออ ครับพี่น้องครับปลาควายไงครับ ใหญ่มันหลุดอีกเด้อ โอ้ ขี้ตมเข้าตา โอ้แดดเราบ้านเนี่ย เพราะงั้นฝนตกครับวันนี้แดดเราบ้านเนี่ย
เมืองไทยเราเนี่ย มีแต่ป่าสลิดก่อน
ดงปลา
อันนี้ของผู้ใดแต่ว่าอยู่ใส่
ปลาไหลครับปลาไหล ดันน้ำลงมาพี่ดันน้ำลงมาพี่ บัวดันน้ำลงมาพี่เมีย โอ้ตกแห้งเลยบัดเนี่ย
อย่าแลนอย่าแลน เอาคู่ไว้หันละเอาคู่ไว้หันละ
เปียกแท้ๆบักอากไงอ่ะ
จับมันไม่ใช่ปลาค่อน
ปลาควายใหญ่
ออกมาเอาตัวเนี่ย
โอ้โหครับโอ้โห
กำข้อแน่นๆหน่อย แน่นๆขวามือ
โอ้ย ประมาณคือพัวแท้ แม่นปลาดุกคือปลาควาล่ะ
พี่
อย่าหลงปล่อยป่าเด้อนะนี่นั่นนะ เดี๋ยวโอ้โห โอ้ยมาที่มุมมือพันเถ่าเนาะ
กำทึ่ง เอาย่านนี่อย่าง
เอาย่านปลาไหลมานี่เมีย
ทำได้คือกันละมีถุงมือ
เอาเนี่ยนะตัวนึงอ่ะ โอ้ยโอ้โห
ขาดครับ
เนี่ย กันกูว่าวังกูเสียดายมัน
หลายละขาดปลาไหลกันเลย
เอา
แก้ฝนตกว่าท่านน่ะ
ฝนตกพอดี พักยกค่ะพักยก
สลิดครับสลิด ไม่ได้ปลาสลิด
ลงตอนนั้นยังลง หาหมูกัน
นี่ปลาควาปลานิ่นครับ ปลาควาปลานิ่นปลาไหล เลี้ยงไรเสีย มองสา200อ่ะเป็นตาได้กำไรบ่
เอาไปขายว่าสนาเขาจีไปล่อบ้านให้
อะไรโลละ 300 ปัจจริตทอดกรอบราดพริกนี่มึงเอ้ย
ตั้งเท่าไหร่ บอกว่าจะไปขายเนาะ
บอกความไม่แรกก็ว่าเอายังไง
บ่ทันได้หมดเลยนะครับ
แต่ว่าจะบ่ได้
พักยกพักยก พักยก